สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาพี่ๆมาชมหัวเก๋งเข้าใหม่ค่ะ เป็นหัวเก๋ง HINO MEGA หัวกว้างนะคะ หัวนี้เป็นหัวโฉมใหม่ค่ะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ เป็นหัว 10 ล้อค่ะพี่ๆดูยังไงว่าตัวนี้เป็นหัว 10 ล้อนะคะ ให้เรามาสังเกตตรงนี้เลยค่ะพี่ๆให้เรามาสังเกตตรงก้านปัดน้ำฝนค่ะพี่ๆก้านปัดน้ำฝนของเขานะคะ ตรงนี้จะเป็น 2 ชั้นแบบนี้เลยค่ะ สามารถวาง 6 ล้อใหญ่หรือว่า 10 ล้อบ้านเราได้เลยนะคะ สังเกตดูได้เลยค่ะว่าเขาจะเป็น 2 ชั้นแบบนี้นะคะ มีด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ หัวนี้นะคะสามารถวาง 10 ล้อบ้านเราได้นะคะ วาง 8 น็อตหรือวาง 6 ล้อใหญ่ได้เลยนะคะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นไฟหน้าซีนอนค่ะ มาใสๆแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แค่ไฟก็ปาไปเป็นหมื่นแล้วค่ะพี่ๆเป็นไฟซีนอนแท้จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ หัวนี้นะคะเป็นหัวเดิมจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ มีเอกสารให้ครบเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะกันชนของหัวนี้นะคะ จะเป็นกันชน 2 ชั้นค่ะ จะมีกันชนแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านล่างค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนค่ะ ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ หัวนี้นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นหัวโฉมใหม่ค่ะพี่ๆภายในสีดำนะคะ สังเกตดูตรงนี้ก็ได้ค่ะพี่ๆขากระจกของเขานะคะ จะอยู่ติดกับประตูแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเก่ารุ่นเดิมนะคะ ขากระจกจะติดอยู่ด้านหน้าค่ะ จะไม่ไปอยู่ตรงข้างๆประตูนะคะ จะอยู่แถวด้านหน้าแถวขอบกระจกค่ะ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างค่ะ อันนี้แอบกระซิบก่อนนะคะ ว่าหัวเพิ่งมายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดค่ะพี่ๆภายในตัวนี้นะคะคอนโซลจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ประตูนะคะ หรือว่าคอนโซลนะคะ หรือว่าเก๊ะกลางนะคะ ก็จะมาเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นหัวโฉมใหม่นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่โชว์ตามหน้าจอนี้เลยนะคะ หัวรุ่นนี้เป็นหัวมีแคปค่ะพี่ๆจะมีที่นอนด้านหลังนะคะ ก็คือตรงนั้นเลยค่ะ ตรงที่เป็นช่องว่างตรงนั้นจะเป็นแคปหลังนะคะ สามารถนอนได้พักผ่อนได้หรือวางสิ่งของได้เลยนะคะ เป็นหัวกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ มีรางม่านมีอะไรให้ครบเลยนะคะ แต่หัวนี้ไม่มีม่านติดมานะคะพี่ๆมีแค่รางม่านให้นะคะ สภาพภายในนะคะใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อยู่ครบสมบูรณ์เลยค่ะพี่ๆอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะคะ แต่สภาพภายในนะคะก็คือสมบูรณ์เลยนะคะ 90% เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของหัวเก๋งกันบ้างนะคะ ว่าได้อะไรไปบ้างค่ะ ที่ได้ไปนะคะก็จะมีตัวกรองอากาศค่ะ ท่อกรองอากาศนะคะ ให้ครบเลยนะคะ ขาดีดหน้าขารับหลังค่ะพี่ๆสภาพหัวสวยๆเลยนะคะบังโคลนมีให้ทั้งสองข้างค่ะ ซ้ายขวาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใต้หัวกันบ้างค่ะ สภาพใต้หัวนะคะ คืออยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากเอาไปวางรถตัวเองนะคะ หรือว่าอู่ประกันอู่ซ่อมรถนะคะ อยากจะได้ไปวางรถให้ลูกค้านะคะ แนะนำเลยนะคะ หัวนี้นะคะ ตั้งรอพี่ๆอยู่ที่โกดัง US หนองแคค่ะ 90 หมู่ 6 นะคะตำบลไผ่ต่ำอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะ มาไม่ถูกนะคะ สามารถโทรตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะ 0852476552 นะคะ ID Line 036733641 ค่ะ รับรองว่าพี่ๆได้ราคาส่งกันแน่นอนนะคะ ร้านของเรานะคะ เปิดตู้เองนำเข้าเองจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะ มาสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ หัวเก๋งที่ถ่ายให้ชมวันนี้นะคะ เป็นหัวเก๋งที่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดค่ะ เป็นสภาพเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ พรมทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะ อาจจะขออภัยตรงที่ไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้นะคะพี่ๆเนื่องจากรุ่นนี้นะคะ มีมาแค่หัวเดียวค่ะ แล้วก็นานๆจะมีโฉมใหม่แบบนี้เข้ามานะคะ ก็อยากให้พี่ๆได้ชมกันก่อนนะคะ เป็นสภาพเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ ตัวนี้ขากระจกนะคะ เป็นขากระจกรุ่นใหม่ เป็นขากระจกตัวใหญ่เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจหรือว่าชื่นชอบนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง UA Group Review ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาพี่ๆไปก่อนเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะพาไปดูรถหรือหัวเก๋งนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ